ตื่นตระหนกผู้ก่อการร้ายโจมตีลอนดอนอีกแล้ว
07415529510.
คุณคิดว่าหากเกิดเหตุร้ายขึ้น คุณจะเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าแค่ถ่ายวิดีโอดีกว่า นายมูเฮดิน ไมเออร์ วัย 29 ปี ได้เข้าไปที่สถานีรถไฟใต้ดินกรุงลอนดอนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา และต่อยชายวัย 56 ปีที่ถือกีตาร์อยู่จนล้มลง ไมเออร์กระโดดคร่อมชายดังกล่าว และใช้มีดคัตเตอร์กรีดไปที่กีตาร์หลายครั้ง ซึ่งดูเหมือนเป็นการพยายามที่จะกรีดทำร้ายชายคนนั้น หลังจากนั้นไมเออร์ได้พยายามทำร้ายผู้อื่นอีก แต่ว่ามีชายสองคนเข้าสกัดเขา หนึ่งในชายสองคนนั้นก็คือนายเดวิด เพทเทอร์ ซึ่งเผยว่าเขาเห็นว่ามีเด็กหลายคนอยู่ในสถานี และรู้สึกว่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง นายเดวิด เพทเทอร์ วัย 33 ปี ได้เข้าสกัดนายไมเออร์ ทั้งยังได้เกิดการตะลุมบอนระหว่างทั้งสองจนกระทั่งตำรวจมาถึง เพทเทอร์ถูกกรีดทำร้ายบริเวณลำคอ ตำรวจสองคนได้ใช้อาวุธช็อตไฟฟ้าในการหยุดยั้งไมเออร์ก่อนการจับกุม ชายวัย 56 ปีผู้เคราะห์ร้ายถูกนำส่งโรงพยาบาลในขณะนี้ปลอดภัยดี เพเทอร์กล่าวว่าบาดแผลของเขาไม่ได้ร้ายแรงมาก แต่เขารู้สึกโมโหมาก เมื่อมีคนเข้ามาคุยกับเขาหลังการเกิดเหตุว่า ทำได้ดีมาก ฉันอัดวิดีโอได้ทั้งหมดเลย และคุณบ้าไปแล้วหรือไง โดยเพเทอร์พูดกับตากล้องว่า คุณแค่ยืนถ่ายวิดีโอโดยไม่พยายามทำอะไรเลยอย่างนั้นเหรอคุณล่ะคะ คิดว่าคุณจะรับมือกับเหตุการณ์แบบนี้ยังไงดี อย่าลืมฝากความคิดเห็นไว้ด้านล่างด้วยนะคะ